คุณผู้ชมคะมาดูข้างหลังโบสถ์นะคะ อันนี้ข้างๆโบสถ์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ตอนนี้มันก็ อ่า เวียนเทียนอยู่นะคะ ก็ถ่ายให้ดูด้วยนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เราจะไปวัดนางสาวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะไปกันค่ะ ไปค่ะว่าสวยแค่ไหนนะ ไปค่ะไปค่ะ
นี่ค่ะ ก็มี สระน้ำนะคะ ดูวิจิตรสวยงามมากเลยนะคะ ข้างบนนะคะมีมังกรด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะดูค่ะดูค่ะ ไปดูกันนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะ อืม วันนี้วันอาสาฬหะนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็น วัน เข้าพรรษานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ข้างในอะค่ะ เราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ทางโน้นนะคะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะ มาทางข้างหลังนะคะ พระอยู่ทางข้างหลังค่ะ ขวามือนะคะ ไม่ไม่ใช่ซ้ายมือนะคะ ไปค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ อ่ามีสถานที่นั่งเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ทางนี้นะคะ ร่มรื่นค่ะ ต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่นะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ คนเยอะแยะเลยนะวันนี้นะ ไปค่ะไปค่ะ อ่าคุณผู้ชมค่ะมาดูข้างหน้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูข้างบนหลังคาเลยนะคะ อ่าตัวใหญ่มากๆเลยนะ วัดนางสาวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่ ดูความวิจิตรพิสดารของอ่า วัดนางสาวกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างล่างนะคะ ในข้างล่างค่ะ ว้าว สวยมากสวยมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไป อ่าเลี้ยงปลากันนะคะอ่าสวยไหมสวยไหม เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันฝั่งทางโน้นนะคะ ทางโน้นค่ะ ขึ้นไปทางโน้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ไปไหว้พระกันนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะ นะคะดูบรรยากาศฝั่งนี้นะคะรถเต็มเลยนะคะ ขึ้นดูนิดนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ รถเยอะมากเลยนะวันนี้นะ นะคะ เยอะจริงๆเลยนะอ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็ เอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านชมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะไปค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะข้างบนนะคะเนี่ยค่ะ อ่ะเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนเนาะ ขึ้นไปไหว้ข้างบนตรงนี้ก่อนนะคะ สวยมากเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศข้างบนนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ เห็นไม่ชัดใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ แล้วข้างล่างฝั่งทางโน้นนะก็จะมีอ่า เขาเลี้ยงปลากันนะคะข้างล่างค่ะเดี๋ยว ไหว้เสร็จแล้วเราจะไปเลี้ยงปลากันนะคะ วันนี้ก็สาวมอญพม่าก็เยอะคนไทยก็เยอะนะคะมาทำบุญกันนะคะ เนี่ยค่ะใส่ชุดสวยๆกันเลยนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เอาบรรยากาศฝั่งทางนี้ให้ดูก่อนนะแต่ว่าจะไปไหว้จริงๆคือฝั่งทางโน้นนะคะคุณผู้ชมค่ะโน้นนะคะ มาไหว้ทางนี้ก่อนก็ได้นะคะทางนี้ค่ะ อันนี้ศาลาการเปรียญนะคะ มานั่งพักเล่นได้นะคะนั่นนะคะ ทำบุญเติมน้ำมัน บูชาแสงสว่างนะคะทางนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะใครจะมาทำบุญก็ทำบุญได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะหยอดเหรียญได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เนี่ยค่ะเขาก็เอาเทียนมาถวายกันนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ไหว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้กันตรงนู้นนะคะ วันนี้วันขอไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เราก็จะมาไหว้หลวงพ่อดำกันนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะใครจะมาทำบุญมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะ เนี่ยดอกไม้ก็มี นี่บริจาคตรงนี้นะคะไหว้ได้เลยนะคะขึ้นไปไหว้ข้างบนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันเอาหนึ่งชุดนะคะ เอาอันไหนอีกอันไหนอันไหนสวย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 เลือกได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลือกได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะแล้วก็เอาเงินใส่ตรงนี้นะคะบริจาคตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเอาเงินบริจาคตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้ไหว้พระอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้มันไม่มีทองเวียนเทียนได้ไหว้เวียนเทียน
คุณผู้ชมคะชุดนี้ก็เขาให้เอาไปเวียนเทียนที่โบสถ์โบสถ์ฝั่งทางโน้นนะคะคุณผู้ชมคะทางโน้นนะคะอ่าเดี๋ยวอย่างนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะเออเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ข้างบนเราไป ทำข้างบนกันนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอานะคะ ทางข้างบนเขาก็จะมีอ่า อะไรนะ อ่าแผ่นทองคำเปลวอะค่ะ แผ่นทองคำนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาไปไหว้ข้างบนนะคะ
ทำบุญเขาไม่จำกัด
อ๋อแล้วแต่ทำบุญใช่ไหมคะอ๋อ
แต่ทำบุญ
โอเคค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ อ่านี่นะคะก็เขามี อ่าหล่อเทียนด้วยนะคะใครเกิดปีอะไรนะคะเนี่ยค่ะ
ปีไก่อะไร
อ่าใครใครเกิดปีอะไรนะคะแล้วก็เอาอ่าทำบุญตรงนั้นนะคะแล้วก็เอาไปหย่อนตรงนั้นเลยนะคะค่ะมันก็จะทำด้วยนะคะนี่ค่ะ ของวันเกิดปีนี้เลยนะเออมันก็จะขอทำบุญนะคะ เอากี่อันคะ
ตามพรรษาเลยนะเขาตามตลอดพรรษาเลย ไปดูในโบสถ์สวยนะ
ยังยังยังไงนะคะ
เนี่ยเราหล่อแล้วเนี่ย เขาไปจุดตามพรรษาทั้งวันทั้งคืน
อ๋อค่ะอันนี้ก็เขาก็จะเอาไปจุดตามพรรษาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ย
อ่าทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
ทั้งวันทั้งคืนเลย
ค่ะเราก็จะได้บุญนะคะตามวันเดือนปีเกิดนะคะใครเกิดปีอะไรก็ให้มาหยิบแล้วก็
เอาวันเดือนปี แสงสว่าง
อ่าเป็นแสงสว่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แสงสว่างของในชีวิตเรา
อ่าใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะว่าโชคดี
ค่ะ
แล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่แถวนี้
เนี่ยค่ะแล้วก็ทำบุญกันตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หยอดตู้เลยนะคะใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้นะคะใส่เข้าไปค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อธิษฐานนะคะอ่าอยากได้อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ก็อธิษฐานเอาค่ะอยากได้อะไรนะคะ มันก็ขออนุญาตอธิษฐานแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะหล่อเทียนวันที่อ่าสิบสองนักษัตรกันนะคะไปกันค่ะเดี๋ยวขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะไปค่ะ
สองห้าไม่ใช่ว่าไม่ได้เรื่องอะไร มันไปถือผิดอันนี้ไม่ไม่มีธรรมะ ไม่มีธรรมะส่องทางนายก็บอกคิดไปว่าจะไปสะเดาะเคราะห์วันเสาร์ห้า
สวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตัดผมวันเสาร์ห้า
วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
ตัดเล็บวันเสาร์ห้าแต่ยังไม่ถึงเสาร์ห้าก็ผมก็ยาวเป็น
นี่ ขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ
ตัวเหลือเล็บ เล็บก็ยาวอยู่นั่นเล็บแต่ไม่ได้ตัดได้แต่นะเพราะไม่ใช่วันเสาร์
ไปค่ะขึ้นไปค่ะคนเยอะนะคะ
ไปรดน้ำมนต์
หลวงพ่อดำนะคะคุณผู้ชมค่ะ คนขึ้นมาเยอะแยะเลยนะอ่าวันนี้เขามาทำบุญกันนะคะเราก็มาทำบุญนะคะเราแล้ว ก็เอาภาพสวยๆมาฝากแล้วก็เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะคนเยอะจริงๆค่ะ ขออนุญาตไหว้นะคะคุณผู้ชมคะแค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ เสร็จแล้วนะคะอ่าไหว้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเคาะระฆังตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ นะคะเคาะระฆังนะคะขอให้ดัง ไปทั่วก้อง โลกเลยนะคะคุณผู้ชมคะนะอ่าอธิษฐานนะอธิษฐาน <laughs> อธิษฐาน ดัง ดัง ทั่วโลกคือก้องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> สาธุค่ะสาธุนะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะอ่าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไป เลี้ยงปลากันทางนู้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเออเดี๋ยวเรามีอีกนะไปเวียนเทียนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะไปค่ะ
มันไปสู่สวรรค์เลยนะ
โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็จะเป็นผ้าป่าลอยฟ้านะคะเดี๋ยวนะคะ
พระป่าลอยฟ้าหลวงพ่อดำ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะของหลวงพ่อดำนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะจะแขวนอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยววันก็จะร่วมทำบุญด้วยนะคะเห็นไหมคะผ้าป่าลอยฟ้านะคะ
อ่าวัดนางสาว อ่า พระป่าลอยฟ้า ถ้าใครมามีโอกาสให้ทำไว้
อ่าค่ะ
ไปสู่สวรรค์นิพพานเลยนะ
ค่ะอ่า
เพราะหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าจะบนอะไรนะจะบอกว่าอย่างไปโยกเข่าท่าน
อ๋อ ค่ะ
ขอบารมี
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าพี่น้องใครจะเป็นอะไรแล้วแต่ไปขอบารมีหลวงพ่อดำช่วยนะชื่อนี้นามสกุลนี้
ค่ะ อ๋อขอตรงข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ข้างบนเลย
เนี่ยค่ะตรงโบสถ์
หนักก็ให้เป็นเบา
ตรงโบสถ์ข้างบนนี้นะคะที่วันขึ้นไปไหว้ข้างบนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะไปขอได้เลยนะคะตรงนี้นะคะหลวงพ่อดำนะคะ
ข้างบนเลย ขอพรบารมีท่าน
ค่ะขอพรบารมี
ตรงนั้นน่ะ
บารมีของท่านได้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วก็
ให้หวยก็แม่นนะ
นั่น
ให้หวยก็แม่นนะ
อ่าให้เลขก็แม่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าคนต่างจังหวัดหลวงพ่อดำชอบมาก
นั่นเห็นไหมเห็นไหมโอเคนะอ่าไปค่ะ ไปทำบุญกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทำบุญร่วมด้วยนะคะเป็นพระป่าลอยพระ
ลอยฟ้า
ลอยฟ้านะคะ
ก็คือหมายหมายถึงว่าชักขึ้นไปเรื่อยๆปกติแล้ว เอ่อถ้าข้างบนข้างบนก็มีรอกเมื่อก่อนถึงเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันวันที่ญาติโยมก็ทำบุญเยอะเนี่ยรอกมันดีแล้วตอนนี้รอกมัน มันมันเสียก็เลยชักขึ้นไม่ถึง
อ๋อค่ะ
เขาจึงเรียกว่าผ้าป่าลอยฟ้า
อ๋อค่ะ
แบบชักขึ้นสูงไปเรื่อยสูงไปเรื่อยจนตั้งไปชนนั่นนะเจ้าฟ้าหน้าวิหารหลวงพ่อดำ
ค่ะ อ๋อโน่นเลยนะคะอ่า
อ่าก็เรียกผ้าป่าลอยฟ้า
ค่ะ
อ่าบางคนก็เรียกผ้าป่า เอ่ออะไรนะ เออ
ป่าอะไรคะ
จำไม่ได้แล้วอะแต่แต่แต่ผมจำได้แต่ลอยฟ้าอย่างเดียว
น่าจำไม่ได้นะ ค่ะค่ะ
ก็คือขึ้นที่สูง
ค่ะ
ครับปกติผ้าป่าเนี่ยเราจะมีอยู่ที่พุ่มไม้อยู่ที่กิ่งไม้
ใช่นะคะใช
ปักในกระป๋องอะไรใช่ไหม แต่นี้ผ้าป่านี้
่
ใส่ราวลวดสลิงแล้วก็
ค่ะ
ผูกขึ้นไปเรื่อย
นี่ค่ะใครไม่เคยทำนะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะนี่พี่วันก็ทำ
ตามวัดวารามต่างๆ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะผ้าป่าลอยฟ้านะคะเอออย่าคิดมากนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วแต่ทำบุญนะครับ
อ่าแล้วแต่ทำบุญนะคะ
แล้วก็วัดวารามต่างๆ
อ่า
ถ้ามีญาติโยมก็
อนุ
ทำได้
ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะไปค่ะไปค่ะขอบคุณค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราไปเวียนเทียนกันนะคะ ดอกไม้เตรียมแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ก็ระหว่างทางนะคะ ก็มีของขายนะคะ อู้ ร่มรื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็หันไปขวามือนะคะคุณผู้ชมค่ะฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนรอบ อุโบสถกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่มี ภาษาต่างด้าวด้วยนะ เอ่อพม่านะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยรถทุกชนิดห้ามเข้านะคะอ่า เดินเข้ามาอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้ก็มีแห่เทียนนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาแห่กันก่อนนะเออมาเวียนเทียนกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็พระข้างในนะคะอุโบสถข้างในนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเราไหว้ก่อนแล้วเรามาเวียนเทียนนะคะคุณผู้ชมค่ะว้าว สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูดิ โอ้ โอ้สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปดูข้างในนะคะเราไปกราบไหว้กันก่อนนะคะ ไปค่ะ อ่ะอ่ะ
ทองหมดเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูสวยมากนะคะ
ทองจริงนะไม่ใช่ทอง
ค่ะคุณยายบอกว่าอันนี้นะคะเป็นทองจริงเลยนะคะ
เขาไม่ให้แตะเพราะอะไร
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาห้ามจับนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เรื่องราวของเขา
นี
แล้วเดี๋ยวไป่ดูหลังโบสถ์
ค่ะเดี๋ยวไปดูหลังโบสถ์รอบๆด้วยนะคุณยายบอกว่าเนี่ย
สวยมาก
อันนี้เป็นอะไรนะอุโบสถอะไรนะ
สด โบสถ์มหาอุด
โบสถ์มหาอุดนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้
ไม่มีหน้าต่างมีประตูอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เวลาพระบวชเขาสวดพันสวดยัดเมื่อไหร่ต้องออก คนท้องต้องออกโบสถ์
อ่ะค่ะ
เขาต้องอยู่ในข้างๆจะมาขวางประตูก็ไม่ได้
ค่ะ โอ้นะคะ
เพราะไม่มีหน้าต่างที่จะออก
โอ้นี่ค่ะไม่มีหน้าต่างนะคะ
และจะบอกให้น้ำไม่เคยท่วม ปีห้าสี่น้ำก็ไม่ท่วม
เออน้ำ น้ำไม่เคยท่วมนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยสุดยอดเลยนะคะโอ้ยนี่นี่นี่อยากให้มาดูนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้นี่ค่ะ เนี่ย ทั้งทั้งโบสถ์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ เขาจะใช้แผ่นทองแท้เลยนะคะมาทำนะคะ ทั้งทั้งโบสถ์เลยนะคะทั้งทั้งเนี่ยรอบๆในอุโบสถแล้วทีเนี้ยเขาห้ามจับนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ นะคะ แต่ข้างบนหลังคาเนี่ยเขาจะใช้หลังคาเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะคุณผู้ชมคะดูดิ สวยไหมสวยไหมอู้ว้าวเลยเนาะ อือบางทีนะอยู่แค่ใกล้แค่เอื้อม ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะคุณผู้ชมคะแต่มองไม่เห็นนะคะเออทีนี้เราก็มาดูแล้วเออเราเพิ่งรู้ถึงบางอ้อนะคะคุณผู้ชมคะ ไปค่ะวันขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันจะขออนุญาตไปเวียนเทียนรอบโบสถ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาดูข้างหลังโบสถ์นะคะอันนี้ข้างๆโบสถ์นะคะสวยงามมากเลยนะคะวันนี้ตอนนี้มันก็ อ่า เวียนเทียนอยู่นะคะก็ถ่ายให้ดูด้วยนะคะไปค่ะ พุทโธก่อนนะคะรอบแรกนะคะ ต่อไปนะคะ วันก็จะขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมค่ะอีกสองรอบนะคะ อันนี้วันถ่ายทำให้ดูหนึ่งรอบจบแล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ข้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อไปก็รอบสองรอบสามวันก็จะขออ่า เวียนต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตัดต่อไปที่โน่นเลยนะคะ อ่า ไปเลี้ยงปลากันต่อนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ อันนี้เอามาเสียบแล้วนะคะ แล้วก็อันนั้นก็ปักแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้จะดับนะ ไฟดับอะค่ะ เวียนรอบแล้วนะคะ จุดธูปแล้ว แล้วก็เอา ดอกไม้มาวางตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าเลี้ยงปลากันต่อนะคะ หันไปทางโน้นนะคะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นั่นนะคะ เออ น้ำลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะน้ำลงนะคะ แล้วเราจะเดินออก ที่เดิมที่เราเข้ามานะคะ อ๋อ ขึ้นมาทางนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่เขามีทาง ทางเดินข้ามมาทางนี้นะคะ นี่ เขาเลี้ยงปลากันข้างล่างนะคะว้าว ปลาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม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 อ่าไปค่ะไปค่ะไปเลี้ยงปลากันนะ นะคะนี่ค่ะคนก็เยอะเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะอดนะคะ มีของขายด้วยนะที่วัดนี้นะคะเยอะแยะเลยนะคะพวกปลาหมึกพวกอะไรเยอะเลยนะคะนะคะ เนี่ยปลาหมึกก็มีกุ้งก็มีนะโอ้ว้าวนะคะเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหนี่ปิ้งย่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้มาได้นะคะวัดนางสาวนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะ นี่ไม่ต้องกลัวนะคะของกินเพียบ นี่เกาเหลาก็มีของกินเยอะแยะเลยนะคะอ่ามาวัดจะไม่พอนะเออ ยังมีของกินเยอะแยะเลยนะคะ เอาแล้วเขาซื้อขนมปังกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวถามพี่เขาก่อนเนาะ ซื้อขนมปังกันตรงไหน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้อันนี้อยู่ตรงลานที่ว่าเราจะมาเลี้ยงปลากันนะ แล้วตรงนั้นก็เราขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้นะนี่ค่ะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องเดินไปทางโน้นแน่เลยค่ะที่ไปเลี้ยงปลาเนี่ยน่ะน่ะตรงนั้นนะคะเข้าตรงซุ้มนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนั่นค่ะเดี๋ยวเขาจะมีขายนะ อ่ามีอาหารค่ะ นี่อันนี้หลังร้านนะคุณผู้ชมค่ะโอ้เยอะมากเลยนะคะ <laughs> ไปเราไปข้างหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทำบุญกันนะคะ เดินต้องระวังหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดินต้องระวังหน่อยนะคะ นู่นดูดูดูเขากำลังโยนกันใหญ่เลยนะคะ นะคะ วันนี้อากาศร่มรื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่แดดนะคะ แดดกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะค่อยๆเดินนะคะ อ่าเราจะไปฝั่งที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ อ่า ปลาจะได้กินแบบทั่วถึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ นั่น นี่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ ว้าว เยอะมากเลยนะ อืมเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อืม นี่ไปกินเลยไปกินเลยน่าจะอิ่มแล้วนะคุณผู้ชมค่ะโอ้นี่ น่าจะอิ่มแล้วเนาะโอ้โห เหมือนกับว่าเขาจะอิ่มมากกับวันเนี้ย ดูดิดูดิเขาไม่ค่อยตื่นตัวเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ ดูแบบกินแบบโอ้ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะคะโอ้ เนาะ เออความสุขความสุขของป้าน้องป้านะคะ อ่ะ นี่ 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 ชึบ <laughs> ย้อนไปไกลนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วไอ้จุดที่ไกลๆนู้นนะอ่ะอ่ะมีไหมเออเออโหเยอะนะคะเนี่ยเขาเอาอันนี้ ท่อกั้นอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เขาก็สามารถมุดไปไหนมาไหนได้เนาะ ฝั่งโน้นก็มุดไปมาได้นะคะแต่ว่าเขาจะกั้นไม่ให้แบบน้ำมันแรงเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ดูอู้ อู้เยอะมากเลยนะคะ นี่เราก็ให้สมทบกับเขาด้วยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าว โอ้ดูดูน้องเขาโยนให้เทหมดเลยนะคะโอ้ โอ้มันเทหมดเลยนะทีเนี้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่ะ หมดแล้วค่ะ อืมอิ่มเลยนะคะแล้วเขาจะไปย่อยยังไงเยอะแยะแล้วคะเนี่ย <laughs> วันนี้เขาอิ่มมากเลยนะผู้ชมนะคุณผู้ชมนะคะเนี่ย อิ่มมากเลย เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยปลาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ อ่าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชมคะกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งแต่ ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์กันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ